โครงการพัฒนาทางหลวงเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจพิเศษ สายอำเภออรัญประเทศถึงชายแดนไทยกัมพูชา บ้านหนองเอียนสตึงบท แยกทางหลวงหมายเลข 33 บรรจบทางหลวงหมายเลข 3586 จังหวัดสระแก้ว ที่จะเชื่อมโยงกับประเทศกัมพูชา เพื่อพัฒนาทางหลวงสนับสนุนเศรษฐกิจพิเศษที่อยู่ใกล้กับชายแดนกัมพูชา เพิ่มศักยภาพจุดผ่านแดนถาวรแห่งใหม่ ในการรองรับการส่งออกและนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศ และรองรับการค้าระหว่างประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC นอกจากนี้ยังช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดของการขนส่งสินค้าบริเวณพรมแดน และความหนาแน่นของจุดผ่านแดนบ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศ และช่วยขยายพื้นที่การค้าการลงทุน บริเวณชายแดนบ้านหนองเอียน ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วอีกด้วย โครงการก่อสร้างทางหลวงดังกล่าว มีจุดเริ่มต้นบริเวณทางหลวงหมายเลข 33 กิโลเมตรที่ 282 ตำบลผักกะ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ไปทางทิศใต้ ตัดผ่านทางรถไฟสายตะวันออกกรุงเทพอรัญประเทศ ทางหลวงหมายเลข 3067 มุ่งไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตัดกับทางหลวงหมายเลข 3367 ทางหลวงหมายเลข 3366 และทางหลวงหมายเลข 3511 หรือถนนสีเพนไปบรรจบกับห้วยพรหมโหดเพื่อเชื่อมสะพานข้ามพรมแดนไทยไปยังประเทศกัมพูชา ที่บ้านหนองเอียน อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว กับพื้นที่บ้านสตึงบท ตำบลปอยเปต อำเภอโอโจโร จังหวัดบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชา และเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2562 นายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาได้ร่วมกันจัดพิธีฉลองความสำเร็จในการก่อสร้างสะพานข้ามพรมแดนบ้านหนองเอียนสตึงบทไปแล้ว
ความคิดเห็นของผมนะฮะการสร้างถนนเส้นนี้มันมีประโยชน์ต่อประชาชน แล้วก็มีการสร้างในมาตรฐานก็สะดวกสบาย การสัญจรก็สะดวกขึ้นนะฮะเช่นคนในตำบลเมืองไผ่ตำบลปากห้วยตำบลของใสเนี่ยถ้าเกิดจะมาเมืองสระแก้วเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าตัวอรัญเข้าถนนสายรัชตาวิถีเลี้ยวขวาออกมาสู่อำเภอวัฒนานครเข้าสู่ตัวเมืองสระแก้วได้เลยความสะดวกสบายนี่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเหมือนกับคันกั้นน้ำอีกกำแพงหนึ่งเท่าที่ดูในการที่เราไปประชามติมาเนี่ยการดูในกรอบการสร้างเนี่ยมาตรฐานแล้วก็มีสะพานทั้ง6สะพานผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีเส้นนี้คือสะพานมันสร้างมาแล้ว นายกเราไปเปิดไว้แล้วนะครับเพียงแต่รอการเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าสะพานสร้างเสร็จแล้ว แต่ถ้าถนนเชื่อมต่อไปอนาคตมันก็ต้องเป็นที่ดีอยู่แล้วครับไทยแล้วก็กัมพูชาว่ามันสะดวกสบายหลายทางนะ
โครงการดังกล่าวมีขนาด 4 ช่องทางจราจร ผิวแอสฟัลต์คอนกรีต รวมระยะทางเกือบ 30 กิโลเมตร ด้วยงบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น 4,000 ล้านบาทเศษ มีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2565 และจะเป็นการเชื่อมโยงโครงข่ายทางหลวงหมายเลข 33 ถึงสะพานข้ามห้วยพรหมโหดไปยังประเทศกัมพูชา เป็นการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ช่วยลดระยะเวลาในการเดินทาง และบรรเทาความหนาแน่นของการจราจรจากการขนส่งสินค้าและนักท่องเที่ยวที่มาซื้อสินค้าบริเวณด่านผ่านแดนคลองลึกหรือตลาดโรงเกลือ รวมทั้งสนับสนุนศักยภาพจุดผ่านแดนถาวรแห่งใหม่ โดยการขยายพื้นที่การลงทุนบริเวณชายแดนรองรับการส่งออกและนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศ รวมทั้งสนับสนุนศักยภาพจุดผ่านแดนถาวรแห่งใหม่ และยังเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมนโยบายและแนวทางความร่วมมือทางเศรษฐกิจของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอีกด้วย